สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับโอ้โหแนวทางของเราวันนี้ก็สดใสสดชื่นกันอีกแล้วนะครับก็เป็นทางด้านลาลิก้าของสเปนนะครับเมื่อวานนี้ให้อยู่ทางด้าน over score นะครับคิโรนานะครับกับทางด้านลาโยบาเยกาโนนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับเป็นทางด้านคิโรนาครับเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านลาโยบาเยกาโนไปที่3-0ครับก็ถือว่า win กันเลยทีเดียวนะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมนะครับไปติดตามผมได้ครับที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับรวมถึงทางด้านใต้คอมเมนต์นะครับก็จะมีทางเข้าเช่นเดียวกันครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับแอปเขียวครับ CHA 73 ตัวนะครับอย่าลืมครับมี at sign นำหน้าด้วยนะครับมาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันครับผมวันนี้ครับ1คู่1รายการครับที่เข้าตาเป็นพิเศษแล้วก็หยิบยกมาให้เพื่อนได้ติดตามนะครับก็เป็นทางด้านโคปาเดเรครับรอบรองชนะเลิศนะครับก็เป็นนัดที่2ครับรีโซเซียดาดครับเปิดบ้านนะครับพบทางด้านรีมายอร์กานะครับคิกออฟในเวลา 3:30 นาทีนะครับคู่นี้ครับเลกแรกนะครับที่เจอกันครับเล่นในบ้านของทางด้านมายอร์กานะครับก็เสมอกันไปที่0-0นะครับส่วนทางด้านฟอร์มของโซเซียดาดครับในเกมล่าสุดครับพวกเขาเล่นในบ้านครับแพ้ให้กับทางด้านบียาริวไปที่1-3นะครับส่วนนักเตะนะครับที่คาดว่าจะลงสนามครับก็จะเป็นทางด้านทาเคฟุสะคูเบะนะครับอังเดลซินวานครับรวมถึงทางด้านอาเซนซาคายันนะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนครับแผงกลางก็จะมีทางด้านมิเกลเมริโนนะครับมาตินชูบีเมนดี้นะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนะครับมาฝั่งของทางด้านรีมายอก้านะครับในเกมที่แล้วครับพวกเขาเปิดบ้านเสมอทางด้านอาราเบสไปที่1-1ครับในเกมลีกนะครับส่วนความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้นะครับแผงแนวรุก2ตัวก็จะเป็นทางด้านเมดัสมูริกี้นะครับจับคู่กับทางด้านไคลลาลินนะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนครับแผงกลางก็จะมีทางด้านเชสกี้ดาเด้นะครับรวมถึงทางด้านซามูคอสตานะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนะครับมาถึงทัศนะส่วนตัวนะครับมุมมองของกระผมนะครับในค่ำคืนนี้ครับสำหรับคู่นี้นะครับมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับไม่มีทีมไหนที่จะยอมกันง่ายๆนะครับรีโซเซดานะครับ เกมในบ้านของพวกเขานะครับช่วงหลังๆนี้ยังดูมีปัญหานะครับแพ้2เกมติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็ไม่ชนะเกมในบ้านนะครับถึง6เกมต่อเนื่องแล้วนะครับสำหรับรีโซเซียดัดนะครับบอลมาถึงรอบนี้นะทีมเยือนนะคงไม่ให้รีโซเซียดัดนะครับเจาะง่ายๆอย่างแน่นอนครับผมเชื่อว่ารีโซเซียดัดครับเจ้าบ้านครับไม่ง่ายที่จะยิงมาโยกาทะลุกำแพงไปถึง2เมล็ดนะครับวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านทีมอย่างมายอก้านะครับ ให้อยู่ได้ครับที่1ช่วงตัวนะครับกัดฟันมวยรองอย่างทางด้านทีมเยือนครับมาโยก้านะครับไปที่1ช่วงตัวนะครับผมว่านะครับคู่นี้เสมอโอกาสก็เป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่ามาโยก้าจะแพ้นะครับแต่มาโยก้าไม่น่าจะแพ้โซเซดาดไปถึง2ช่วงตัวอย่างแน่นอนครับโอกาสที่จะยกแล้วก็โอกาสที่จะกินใสๆนี่มีเลยทีเดียวนะครับวันนี้ให้จัดที่ทางด้านมายอก้าทีมเยือนได้ครับที่1ช่วงตัวนะครับกำแพง1ช่วงตัวนะครับผมเชื่อว่าไม่แพ้เกิน2เมล็ดอย่างแน่นอนครับโอกาสที่จะเสมอมีโอกาสเช่นเดียวกันครับ ส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมครับฝากไว้ด้วยครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้ารวมถึงทางด้านใต้คอมเมนต์นะครับมีทางเข้าเช่นเดียวกันครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับเป็นทางด้านแอปเขียวครับ CHA 73 ตัวครับอย่าลืมครับมี at sign นำหน้านะครับก่อนจากกันไปครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ครับให้กำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากครับผม